สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หนูกบจะมานำเสนอเรื่องของพฤติกรรมที่สังคมไม่ต้องการกันนะคะ และพฤติกรรมที่หนูกบจะมานำเสนอให้เพื่อนๆทราบในวันนี้ก็คือแทนแทนคนวิกลจริตค่ะ ความหมายของคนวิกลจริตนะคะ ก็คือบุคคลที่มีความประพฤติหรือกิริยาที่ผิดปกติค่ะ ไม่สามารถแยกผิดชอบชั่วดีได้ เพราะว่ามีสติวิปลาส กฎหมายหลายฉบับมักจะกล่าวถึงข้อยกเว้น หรือข้อห้ามสำหรับผู้คนวิกลจริตอยู่เสมอ ว้าย พูดถึงก็มาเลย อาการของคนวิกลจริตจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ หลักๆสำคัญนะคะ ก็คือเขาจะมีความหลงผิด มักจะคิดว่าถูกทำร้ายหรือถูกนินทาตลอดเวลา มีประสาทหลอน มีพฤติกรรมที่แปลกประหลาดไปจากคนปกติ พูดจาผิดปกติ และก็เป็นคนที่เฉื่อยชา เอาละค่ะ เรามารู้ความหมายและอาการของคนวิกลจริตกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปตัวอย่างของอาการที่คนวิกลจริตเป็นกัน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงๆกันเลยค่ะ ไปชมกันเลย โอ้โห คนวิกลจริตเนี่ยอันตรายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ถึงเขาจะมีอาการหลายอาการ ทางที่ดีเราก็ควรที่จะอยู่ไกลๆจะดีกว่า แต่ถ้าคนใกล้ตัวของเพื่อนมีอาการวิกลจริต หรืออยากจะแนะแนววิธีการรักษาให้กับคนอื่นๆ แล้วก็ วันนี้หนูกบมีวิธีการมาแนะนำค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพบคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกันนะคะ เพื่อแนะนำแนวทางการรักษาคนวิกลจริตเหล่านี้กันค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้หมอระฆังจะมาพูดถึงทำไมคนเราถึงวิกลจริตได้ มีหลาย ๆ ปัจจัยนะครับที่น่าจะเกี่ยวข้องกับการเกิดภาวะวิกลจริต ซึ่งยังบอกไม่ได้แน่นอน เชื่อว่าน่าจะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องจากความผิดปกติของเนื้อสมอง และการทำงานของสมอง และสารสื่อประสาทต่าง ๆ ในสมอง รวมถึงพันธุกรรมด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังอาจเกี่ยวข้องจากปัญหาโรคทางกาย เช่น โรคทางสมองบางชนิด อาทิเช่น เนื้องอกในสมอง ลมชัก หรือจากยาหรือสารเสพติดบางชนิดครับ ถ้ามีคนที่น่าสงสัยว่าวิกลจริตควรช่วยอย่างไรนะครับ อันดับแรก ภาวะนี้จะไม่หายเอง ควรพยายามพาผู้ป่วยไปพบแพทย์ หรือจิตแพทย์ให้ได้ ถ้าผู้ป่วยปฏิเสธการรักษา ญาติอาจนำมาปรึกษาแพทย์ก่อน หรือรับคำแนะนำล่วงหน้า ถ้าผู้ป่วยได้รับการรักษาโดยเร็วจะส่งผลต่อการหายของโรคในระยะยาว ในส่วนที่ 2 การรักษาด้วยยามีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยวิกลจริต ยาต้านโรคจิตจะช่วยให้อาการหลงผิดระแวงและประสาทหลอนของผู้ป่วยนั้นดีขึ้น 3 นะครับ การรักษาทางจิตของสังคม คือการให้คำแนะนำ ปรึกษาและประคับประคองผู้ป่วย และญาติผู้ดูแลซึ่งต้องรับภาระหนัก จะช่วยให้การดูแลของผู้ป่วยวิกลจริตประสบความสำเร็จมากขึ้น 4 นะครับ รักษาต่อเนื่อง โดยส่วนใหญ่ภาวะวิกลจริตต้องรักษาต่อเนื่องเป็นเวลานาน ด้วยความสม่ำเสมอและร่วมมือในการรักษาจะทำให้ผู้ป่วยดีขึ้นในระยะยาว หากอาการวิกลจริตเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเรา เราสามารถนำข้อ 5 ทั้งข้อนี้นำไปปฏิบัติได้ครับ
ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ และนี่ก็คือพฤติกรรมทั้งหมดของคนวิกลจริต รวมถึงวิธีการรักษาและเยียวยาอาการของคนวิกลจริตค่ะ วันนี้หนูกบก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้ความรู้ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้เนี่ยหมดเวลาของหนูกบแล้ว หนูกบคงต้องลาเพื่อนๆไปก่อน ที่สำคัญจะพาคนวิกลจริตเหล่านี้เนี่ยไปพบคุณหมอกันด้วย วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ไอ้บ้าไอ้บีไอ้โบไอ้บ้า